นี่นะครับผมก็อยู่บนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสองนะครับจาก ประจวบไปทางธนบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ ผ่านจุดผ่านนี่เป็นทางลักป่านนะครับเลยต้องเปิดวีดเยอะๆหน่อย การเปิดเอง ก็ขบวนสองห้าสองนะครับวันนี้ล่าช้าอยู่ ประมาณสักสี่ชั่วโมงนะครับ นี่ก็ทำให้มีผลกระทบกับ ขบวนสองห้าหนึ่ง ซึ่งก็ต้องใช้เลี้ยวขบวนเดียวกันด้วย ทางรถไฟนะครับ ก็ แก้ปัญหาด้วยการขนถ่ายผู้โดยสารนะครับ โดยนำ เลี้ยวขบวนขนถ่ายผู้โดยสารออกจากธนบุรี มาแลกขบวนกันที่วัดงิ้วรายนะครับ เพื่อที่จะทำให้ขบวน สองห้าหนึ่ง ไม่ต้องล่าช้ามากเกินไปนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อ บรรเทาความเสียเวลาของรถนะครับ โดยก็ทำการขนถ่ายผู้โดยสารสลับขบวนกันที่ วัดงิ้วรายนะครับ โดยผู้โดยสารที่เดินทางมากับ ขบวนสองห้าสอง ที่จะเดินทางเข้าศาลายา จนถึงปลายทางธนบุรีนะครับก็จะต้องลงที่งิ้วราย เพื่อขึ้นขบวนขนถ่ายเดินทางเข้า ธนบุรีต่อไปนะครับส่วน ผู้โดยสารที่ รอขบวนสองห้าหนึ่งจากธนบุรีจนถึง ศาลายาวัดสุวรรณคลองมหาสวัสดิ์นะครับก็จะต้องขึ้นขบวนขนถ่ายมาก่อนแล้วก็ไปขึ้นขบวนสองห้าหนึ่งตัวจริงที่นี่นะครับ ตอนนี้เรียกขบวนขนถ่ายยังไม่มานะครับ นะครับเจ้าที่จะทำการสับเปลี่ยนนะครับแสดงว่าใช้หัว ไม่รู้ว่าจะใช้หัวรถจักรเดิมทำขบวนสองห้าหนึ่งต่อหรือเปล่านะ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มากับขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสองเดินทางระหว่างสถานีประจวบถึงปลายทางตรงนี้ครับ ลงที่สถานีวัดงิ้วรายนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนรถที่สถานีวัดงิ้วรายนะครับ
ทางสถานีก็มีการประกาศว่าจะเปลี่ยนขบวนรถที่วัดงิ้วรายนะครับ เนี่ยกำลังทำการตัดรถจักรออกนะครับ เพราะที่เห็นมาสองหัวก็เพราะ หัวรถจักร อัลสตอมหมายเลข สี่สองหนึ่งหนึ่ง ชำรุดนะครับ ก็ได้ดีเซลช่วยอัลสตอมหมายเลข สี่สองศูนย์สาม จาก ธนบุรีนะครับ ทำขบวนมาแทน นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้รถขบวนนี้ล่าช้าเยอะในวันนี้นะครับ ก็กำลังรอขบวนขนถ่ายมาอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังทำการสลับป้ายนะครับ ขบวนสองห้าสองปกติก็จะต้องถึงปลายทางธนบุรีก่อนนะครับ ก่อนจะ เปลี่ยนป้ายแล้วก็ทำขบวนเป็นสองห้าหนึ่งกลับนะครับ ทางนี้รถล่าช้าเยอะก็เลยทำการ ขนถ่ายที่วัดงิ้วรายแทนนะครับ นะครับเปลี่ยนป้ายแล้วครับ อืม ก็เป็นผู้โดยสารที่มารอการเปลี่ยนถ่ายขบวนนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบนะผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับเดินทางระหว่างสถานีธนบุรีถึงปลายทางประจวบนะครับเดี๋ยวขึ้นไปรอบนขบวนรถหน้าสถานีได้เลยนะครับขบวนที่จอดหน้าสถานีนะครับจะไปทำไปเป็นขบวนรถธนบุรีถึงปลายทางประจวบนะครับ ผู้โดยสารขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนผู้โดยสารที่จะเดินทางเข้าธนบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้รถจะเข้ารางที่สองนะครับตอนนี้ออกจากสถานีวัดสุวรรณมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่งข้ามก็ได้ครับรอประกาศสักนิดหนึ่งมันร้อน ผู้โดยสารที่จะเดินทางเข้าธนบุรีนะครับ ตอนนี้ขบวนรถจะเข้าสถานีวัดงิ้วรายรางที่สองนะครับ ตอนนี้ได้ออกจากป้ายรถของมหาสวัสดิ์แล้วนะครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางเข้าธนบุรีนะครับ ข้ามไปรอรับการโดยสารชานชาลารางที่สองเลยครับ ตอนนี้รถกำลังจะเข้าสถานีวัดงิ้วรายนะครับ
นี่ต้องเอาหัวนู้นทำสองห้าหนึ่งใช่ไหมพี่ อ๋อครับ อืม อืมผู้โดยสารที่รอการขนถ่ายนะครับก็ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับ